สวัสดีค่ะผมช่อง KPY ถึงแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา รีวิวตัวพ่นแอลกอฮอล์นะคะอ่ะเรามา
ตัวพ่นแอลกอฮอล์เหรอครับ
ดูจากขนาดกล่องแล้วน่าจะใหญ่นะครับเนี่ย
โอ้ โหใหญ่
ใหญ่ครับ
อันเบลอเลย ใช้ยังไงนะ มีคู่มือไหม อ๋อ มีขวดมาให้ด้วย
นี่ครับ iPad
แผ่นการใช้งาน
ครับสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นขวดที่เขาให้มาที่เราจะต้องใส่ตรงนี้ เทเลยครับ ค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวมันจะหก ได้ครับ อันที่หกนะครับ พอเราเช็ดแล้วเนี่ยเราก็ ใส่หลอดเข้าไปครับ แล้วก็หมุนให้แน่นครับ โอเค กดยังไงล่ะเนี่ยแล้วผมดูวิธีการใช้ก่อน
ใช้ยังไง อ๋อ นี่ไงลูก เขาให้ชาร์จ ให้สายชาร์จมา เอาไปชาร์จก่อนเนาะ
เดี๋ยวลองลองชาร์จดูครับ ปรากฏว่าผมลองไปชาร์จดูเนี่ยคือตอนนี้ผมกดแล้วเอาสายชาร์จออกคือมันน้องเขามีไฟอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดดูนะ ก็จะออกมาเป็นปอยครับ ปอยนะ ทุกคนครับเวลาใช้แล้วเนี่ยจะต้องใส่หน้ากากด้วยนะครับไม่งั้นมันจะละอองจะเข้าปากเราครับ ปากเข้าจมูกครับ กดนะ
เข้าปากเข้าจมูกเข้าตา
นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป่าได้ครับ
มันก็ไปไกลอยู่นะ โอเค
ละอองคือเปียกมากครับ ละอองเขาจะเปียกมาก เวลามีพัสดุผมจะเอาไว้ฉีดครับอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้มั่งคือตรงเนี้ย เป็นที่ปรับระดับแล้วตรงเนี้ยจะเป็นปุ่มเวลาเรานะกด ปรับปรับหัวได้ครับ ปรับหัวได้ครับ เนี้ยปรับหัวเป็นเท่านี้พอนะครับ คือน้ำเนี่ยเปียกมาก อ่าแล้วก็ ก็ ตรงนี้จะเป็นไฟ เอาไว้แบบเรากดแล้วไฟมันจะขึ้นครับ อ่าวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมช่อง KPY กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง KPY กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ